โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงบ้านนาผางหมู่ที่ หก ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการเกษตรที่มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตในภาคเกษตรไปสู่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงการเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการพัฒนา สามารถสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรสามารถพึ่งพาและจัดการตนเองได้และแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมปฏิรูปที่หนึ่งการสร้างเกษตรมูลค่าสูงที่ได้ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนไปสู่การทำเกษตรที่มีมูลค่าสูง โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านรวมทั้งจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชนซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชนที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆในพื้นที่เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอปทุมราชวงศาได้คัดเลือกบ้านนาผางหมู่ที่ หก ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญชนิดสินค้าที่คัดเลือกคือผลิตภัณฑ์ถั่วเขียวเข้าร่วมโครงการ โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดระดับอำเภอและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องจัดเวทีประชาคมร่วมกับผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรและประชาชนรับฟังปัญหาความเดือดร้อนด้านการเกษตรจากประชาชนในหมู่บ้านเพื่อทบทวนจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร มีประเด็นสำคัญดังนี้ จุดเด่น หนึ่ง มีการแปรรูปวุ้นเส้นทำจากถั่วเขียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอินทรีย์ ไม่ผสมแป้งเหมือนตามท้องตลาดเมื่อนำไปปรุงอาหารทำให้เส้นไม่อืด มีมาตรฐานเป็น Organic Thailand ผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการของตลาดกลุ่มรักสุขภาพและตลาดทั่วไป โดยปัจจุบันมีความต้องการถั่วเขียวเพื่อนำมาแปรรูปปริมาณ สิบสอง ตันต่อปี สอง ชุมชนมีความเข้มแข็งมีความร่วมมือร่วมใจกลมเกลียวสามัคคีกันมีการสืบทอดสานต่อกิจกรรมวัฒนธรรมอาชีพจากรุ่นสู่รุ่น จุดอ่อน วัตถุดิบถั่วเขียวยังขาดคุณภาพ ความต้องการทางด้านพันธุ์พืช พันธุ์ถั่วเขียวคุณภาพดีเนื่องจากพันธุ์ที่ใช้ปลูกในปัจจุบันสุกแก่ไม่พร้อมกัน การขับเคลื่อนโครงการ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญได้ประสานขอสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีโดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรจำนวน หกร้อย กิโลกรัมและศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญสนับสนุน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมรวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชาญวิทย์ธานีเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับนางสาวนิรมน ดำพทิกผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญได้นำเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาทสามมอบให้เกษตรกรเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ดีโดยให้ตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ชุมชนให้ยืมและคืนมีเงื่อนไขนำมาคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้รับไป เช่นรับไป สิบ กิโลกรัมคืน สิบสอง กิโลกรัมเพื่อการขยายเมล็ดพันธุ์ต่อไป และนายธีรวิทย์ทองวอนเกษตรอำเภอปทุมราชวงศาอบรมเกษตรกรการปลูกถั่วเขียว จุดเด่นเมล็ดพันธุ์ชัยนาทสามผลผลิตต่อไร่ สองร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งสูงกว่าพันธุ์เดิมที่เกษตรกรใช้ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ผลถั่วเขียวสุกพร้อมกันลดปัญหาระยะการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร การบูรณาการของหน่วยงาน เกษตรอำเภอปทุมราชวงศาอบรมเกษตรกรการปลูกถั่วเขียว ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร อำนาจเจริญได้นำเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวและการตรวจรับรองมาตรฐานอินทรีย์และ จี เอ พี ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ อำนาจเจริญมีโครงการส่งเสริมการปลูกถั่วเขียวเพื่อผลิตอาหารสัตว์โดยจะรับซื้อต้นถั่วเขียวอายุ สี่สิบห้า วันตากแห้งประมาณ สอง แดดเพื่อเป็นการสร้างทางเลือกให้กับเกษตรกรหากสนใจจะปลูกเพื่อขายต้นถั่วเขียวขอให้ที่อยู่พื้นที่ปลูกเพื่อที่จะแจ้งศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญเพื่อวางแผนการรับซื้อต่อไป หลังจากเกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาทสามแล้วเกษตรกรได้นำมาปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตซึ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นในชุมชนคือเกษตรกรขายผลผลิตให้กลุ่มแปรรูปวุ้นเส้นถั่วเขียวในราคาสูงกว่าท้องตลาดกลุ่มมีวัตถุดิบถั่วเขียวคุณภาพสำหรับแปรรูปวุ้นเส้นอินทรีย์และผลิตภัณฑ์อื่นๆและส่วนหนึ่งได้มีการนำส่งเมล็ดพันธุ์คืนธนาคารเมล็ดพันธุ์ชุมชนตามข้อตกลงของกลุ่มเพื่อการขยายผลเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาทสามต่อไป
ค่ะกับทางกลุ่มวุ้นเส้นนาผางกับขอขอบคุณทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญนะคะทางสวพอำนาจเจริญที่ให้การสนับสนุนถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาทสามให้ทั้งกลุ่มมาเป็นพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรได้เฮ็ดพันธุ์เพราะว่าบางปีถ้ากับใส่พันธุ์เดิมๆมันก็มีพันธุ์ผลพันธุ์หยังกับบ่บ่บ่สมบูรณ์คือของทาง เพิ่นเอามาสนับสนุนค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ